สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอน นึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ โควิดเราต้องกักตัวอยู่บ้าน แล้วถ้าเกิดเราอยากกินข้าวเหนียวแต่ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีหม้อนึ่ง ไม่มีหม้อนึ่ง ไม่มี หวด ภาษาอีสานคือหวด ภาษาไทยไม่รู้ เราก็สามารถใช้ไมโครเวฟได้นะคะ อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมข้าวสำหรับการ เวฟนะคะ ก็คือเอาข้าวเหนียวเรานะคะ ไปแช่น้ำ 30 ถึง 1 ชั่วโมง อันนี้แช่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือแช่เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเราแช่เสร็จ แล้ว เราจะทำการเวฟ ให้เราเติมน้ำลงไป อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวมันถ้าเกิดเราแช่น้ำอยู่แล้วมันจะอุ้มน้ำ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่แค่พอท่วม อันนี้หุงเยอะหน่อยเพราะว่ากิน2คน คือน้ำที่ใส่นะคะให้ดูน้ำที่ใส่ก็คือให้มันแบบพอดีพอดีข้าวเลย เพราะว่าเราแช่ไว้30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก็คือมันอุ้มน้ำอยู่แล้วนะคะ อันนี้ใส่น้ำเห็นไหมเพราะว่ามันจะปริ่มๆนิดนึง ก็คือถ้าเกิดแบบน้ำน้อยเกินไปเราก็สามารถที่จะเติมได้ตลอดเวลา โอเค สำหรับการเวฟนะคะ เราจะใช้ไฟแรง ใส่เข้าไปแล้ว อันนี้ถ้าเกิดใครมีพลาสติกหุ้มแบบนี้นะคะ จะใช้พลาสติก เขาเรียกอะไร ฟิล์มถนอมอาหาร ปิดฝาแล้วก็เจาะรู ต้องเจาะรูด้วยนะคะ จะใช้อันนี้หรือจะใช้ฝาครอบก็ได้ ฝาครอบไปไหน ฝาครอบไปไหน ฝาครอบเราหาไม่เจอ งั้นเดี๋ยววันนี้ทำห่อฟิล์มให้ดูนะคะ อันนี้คือห่อฟิล์มเรียบร้อยแล้ว แล้วเราต้องเจาะด้วย แบบ ใช้เจาะ ซ่อม ไม่มีซ่อม ได้มีดนะ เดี๋ยวเราจะเจาะมัน เจาะเพื่อให้อากาศมันออกนะคะ โอ้ เจาะไม่ได้อะ เจาะให้เยอะๆเลยนะคะ อันนี้ข้าวสวยก็ทำได้นะ แต่ว่าไม่ชอบกินข้าวสวย ชอบกินข้าวเหนียว เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเข้าไมโครเวฟเลย เราจะเวฟด้วย อุณหภูมิ เวฟด้วยไฟ แรงปานกลาง ไฟแรงปานกลางนะคะ เป็นเวลาเท่าไหร่อ่ะ 10 นาที เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ครบ 10 นาที เดี๋ยวเราจะเอามาดูก่อนนะคะ วันนี้มันจะร้อนมาก ยังไม่มีผ้า เขาเรียกอะไรอะ ถุงมือยังไม่ได้ซื้อนะคะ ทิชชู่ ทิชชู่ มันยังเอาออกมาไม่ได้ มันร้อนมาก เอาออกมาแล้วกัน เอาผ้าออกแล้วกัน เอาออกใส่ไปใหม่ อันนี้คือข้าวที่เราเวฟไปแล้ว 10 นาที เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าใช้ได้ยัง ถ้าเกิดใครเคยนึ่งข้าวเหนียว ถ้าเกิดใครเคยนึ่งข้าวเหนียวนะคะ มันจะมีอะไรนะ มันจะต้องเอา พอถึงสักแป๊บหนึ่งพอนึ่งแบบมันสุกแล้วอะ เราจะต้องกลับด้านมัน อันนี้ก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวเราจะมากลับด้านข้าวนะคะ โอ้ยร้อนมาก ดูนะคะ ให้เราดูว่ามันสุกหรือยัง วิธีการดูว่าข้าวสุกยังให้ดูว่ามันเป็นเส้นใสๆหรือยัง อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า มันก็คือโอเค เดี๋ยวพลิกก่อน เดี๋ยวเราจะเวฟอีกรอบนึง แต่ว่าอันนี้จะใช้อุณหภูมิ คือแบบไฟอ่อน อันนี้ไม่ต้องใส่ฟิล์มแล้วนะคะ พลิกเสร็จเรียบร้อยยังข้างล่าง อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ โอ้ยร้อน เดี๋ยวเราจะ เวฟอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเวฟอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าใช้ไฟ อ่อนปานกลาง แล้วก็เวลาไม่ต้องนานนะคะ เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่ ประมาณ 5 นาที ไม่ถึง 5 ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยมาดูกันนะคะ ว่าเวลาหลังจาก ครบเวลาที่เราตั้งไว้แล้ว ข้าวเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ครบ เรียบร้อยแล้ว โอ้ย ว่าข้าวเราจะใช้ได้ยัง อันนี้คือข้าวที่เราเวฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเวฟที่อุณหภูมิ ไฟแรงก่อนเป็นเวลา 10 นาที เสร็จแล้วเอาข้าวออกมาดู ว่ามันใช้ได้ยัง ถ้ายังไม่สุกหรือใกล้จะสุกแล้ว ให้เราลดไฟ เป็นไฟอ่อน แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ อันนี้ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะ เป็นการทรายเขาค่ะ ก็คือ ให้มันเย็นตัวลงในนี้ โอ้ยร้อนมาก แล้วเกิดใครกักตัวแล้วอยากกินข้าวเหนียวก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ช่วยได้เยอะเลย อันนี้กิน2คนนะ ไม่ได้กินคนเดียว โอ้ย ข้าวที่ใช้ไม่มั่นใจว่าเป็นข้าว เงี้ยวงูงูเงี้ยว หรือเปล่า จำชื่อไม่ได้ โอ้เพิ่งรู้ว่าทำเยอะเกินไป <laughs> อันนี้เราก็รอให้มันเย็นตัวค่ะ ก็คือรอให้ข้าวเสร็จตัว มันจะได้ไม่แฉะนะคะ ก็จะไว้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ การนึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดใครมีอุปกรณ์ครบก็สามารถทำตามได้ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ